สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ับผม
ผม
อ้าวสวัสดีพิธีกรด้วยสวัสดี
สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับคุณหมอภู
ครับ
คุณหมอ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าววันนี้หนุ่มหล่อ
สวัสดีครับผม วันนี้เราก็อยู่กันที่
ภูนิสาคลินิกนะครับ
The Punisa คลินิกนะครับผมอยู่กับผมกี้ครับและ
อ้าว
พี่นัทเอง
ครับผม
และแน่นอนผู้มีอุปการะคุณของเราวันนี้
ใช่เลยครับ
คุณหมอภูสวัสดีครับคุณหมออีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการครับอ่ะปรบมือครับปรบมือครับทุกคน
ครับอีกรอบหนึ่งอ้าวสวัสดีครับ
รออะไรฮะ
ครับผม
น่ารักครับ
วันนี้นะครับผมอยู่กันให้ถึงจบรายการนะครับเดี๋ยวเรามีแจกของรางวัลมากมายที่อยู่ข้างหน้าแล้วครับผม
ถูกต้องครับ
ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับบำรุงผิวปากใช่
มีอะไร
อืม
ครับผม
บ้างมีอะไรบ้างมีอะไร
มีอะไรบ้างพี่นัท
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตโชว์ชิ้นแรกก่อนเลยนี่ตัวนี้
บ้างอ่าบอกบอก อ่ามีอะไรบ้าง
เป็นเหมือนเป็นลิปเรียกว่าลิปมันใช่ไหมครับคุณหมอ
อ่าลิปมัน
ตัวนี้อันนี้เนี่ยก็สมมติสมมติว่าผู้ชายก็ใช้ได้
จะได้
ผู้หญิงใช้ได้ใครปากแห้งปากแตกแบบผมเนี่ยปากดีไง
อ่า
เหมาะเลยครับ
อ่า
เหมาะเลยคนทาเยอะๆเลย อันนี้ช่วยได้นะครับอัน
ครับผม
อ่ามีมีสารกันแดดด้วยอ่าตัว
นี้ อ๋อเหรอครับ
อืมไม่ทำให้ปากคล้ำ
นี้ใช่ออกแดดเนี่ย อันนี้มี เอส พี เอฟ ยี่สิบห้าอ่ากันแดดได้ด้วย
ครับ อ๋อกันดำกันคล้ำของปากได้ด้วยโอ้ดีจังเลยอ่ะต่อไปชิ้นนี้
ใช่กันดำกันคล้ำได้ด้วย ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นอีกตัว
ครับผม
อ่า
หนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่
ครับลิปลิปมาร์คลิปมาร์คมาร์คลิปมาร์ค
อันนี้เป็นตัว มาสก์ลิปมาสก์ก็คือ
ใช่ครับ
เอาไว้ทามาสก์ปากก่อนนอน
มาร์คปากก็นอนเพื่อความชุ่มชื้นเพื่อความชุ่มชื้น
ก็สัก มาสก์สักสามวันนะฮะแล้วค่อยล้างออก
<laughs> ไม่ขนาดนั้น
ไม่ต้องขนาด
ไม่
ไม่
นั้นครับ
น่าไม่น่าขนาดนั้น
ต้องขนาดนั้น
เท่าไหร่คุณหมออย่างอย่างจะ
แค่ข้ามคืน
อะไร
มาร์กไว้เนี่ย
ก็พอ
เอาก่อนนอนสิบห้านาทีพออ่าตื่นมาก็หน้าจุ๊บเลย
อ๋อแค่นี้ นี่
ใช่ครับ
สีชมพูอะไรเงี้ย
อุ้ยใสๆ
ปากชุ่มฉ่ำ
ใช่
ชุ่มฉ
เลยครับผม
ใช่ใช่
่ำเอออันนี้อันนี้น่าสนใจน่า
ใช่ครับ
ครับอ่
สนใจ
ครับผม
าครับ
ส่วนตัวนี้ครับคุณหมอ
อ่า
อันนี้คือตัวลิปสครับ
อันนี้สครับ
เหมือนเป็นการสครับปาก
ใช่ สครับปาก
ทำความสะอาด
ใช่เลยมาจมูกก็ได้
อ๋อ จริงเหรอครับ
<laughs> พูดเล่น
ถูไปอย่างนี้แหละคุณหมอ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
อ๋อโอเคตกใจหมดคุณหมอพูดจริงโอ้โหหมอหมอเอาแล้วหมอเอาแล้วหมอเอาแล้ว
มีหลายสูตรเลยใช่ไหมครับอืม
อ่ามีหลายสูตรใช่มีหลายกลิ่นหลายสูตรอะไรเงี้ย
แต่ละกลิ่นแต่ละสีก็จะแตกต่างกันไปแต่ผลลัพธ์ที่ได้ดีเหมือนกัน
ใช่ เจอกันใช่ ก็เหมือนกันใช่ก็คือเราแจกเลยนะอันนี้คือครบเซตนะแต่ว่าต้องชมไลฟ์จบเนาะแล้วก็
อื ม
ใช่
ใช่ครับ
เราจะมีเกมใช่ไหม
ใช่
ไม่นานไม่นาน
อ่าเราจะมีเกมไม่นาน
ส่งฟรีถึงบ้านครับไม่ต้องออกค่าส่งใดๆเลย
ใช่
ถูกต้องจัดให้หมดทุกอย่าง
ครับผม ใช่
<laughs> ใช่
แล้วเราจะได้ดูกันได้อย่างไรซึ่งวันนี้เนี่ยจะมีเรื่องของประโยชน์ต่างๆแล้วก็
อ่า
ใช่ครับ
อ่า
topic ที่เราจะมาคุยกันวันนี้
อ่าเรื่องอะไร
ครับผม
เหมาะกับผู้ชายมากๆเพราะว่าผู้ชายอย่างเราเดี๋ยวนี้
เรื่องอะไรอืมอืม
เดี๋ยวนี้
รูป
อืม
หันมา
ร่างหน้าตามันต้องดูแลตัวเองเนาะ
ใช่ครับพี่
อ่า
topic วันนี้คือเลือกทรงปากผู้ชายแบบไหน
ดูแลตัวเองเยอะครับ
อ่า
ให้ต๊าซ
ให้ต๊าสนะครับผม
ให้ตาร์ท
คำว่าต๊าซนี่เขากำลังฮิตกันใช่ไหมพี่
อ่า
ใช่ครับพี่นัท
อ่า
อืม
ช่วงนี้แบบกระแสมาแรงครับต๊าซต๊าสอย่างนี้
อือหือ เออมันดู
ตาร์ทก็ประมาณจับเนาะ
ประมาณจ้าบ
ใช่ครับ
เออให้ดู
ถูก
ผม
เท่ๆหล่อๆใช่
เพราะว่ารูปทรงปากยังไงที่เหมาะกับผู้ชายในวันนี้
ใช่เพราะว่าคราว
อืม
สามารถแบบ
คราวที่แล้วคือเราเชิญผู้หญิง
ใช่ครับ
อ่
มาใช่ไหมอ่า
ครับผม
า
ผู้หญิงมาคือตอนนั้นเอาให้จึ้ง
ให้
อ่า
อืมให้
จึ้ง
ตอนนี้ก็จะเป็นเอาให้ตาร์ท
จึ้ง ให้ตา
ครับ
อ่าให้ตาร์ทคือว่าผู้ชายยังไงจะจะดูหล่อนะมีความอยากได้แบบไหนอะไรเงี้ยเรา
ให้จ้า
อืม
ก็ต้องเชิญ นะเอาเนี่ยวัยรุ่นมาเนี่ยเอ๊ะคอมเมนต์ดูซิเป็นยังไงนะ
อ๋
ครับผม
เออโอเคเป็นยังไง
อ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าผู้ชายหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าต้องเริ่มยังไงหรือ
นะ ใช่ นะต้องเริ่มยัง
ใช่ครับ
ว่าต้องทำยังไงให้ปากแบบไหนผู้หญิงชอบเดี๋ยววันนี้มารู้กันแน่อ่าโอเค
ไง อ่าใช่ใช่ น่ามารู้กันแน่เดี๋ยวเอาไว้ตอบตอนสุดท้ายแล้วกันนะ
ได้ครับคุณ
ได้เลยครับ
อ่าความเห็นของทั้งคู่เนี่ย
หมอ
ของ
สมมุติว่ามาเจอคุณหมอเอ้ยอยากได้แบบนี้คุณหมอ
อยากได้ทรงปากแบบไหนยังไงใช่ไหมครับได้เลยครับผม
ใช่แบบไหนยังไงยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เรามีเกมเล่นก่อน
อ้าว
เออเอาแบบเรียวๆ
คุณหมอเตรียมเกมด้วย
เฮ้ย
อ่าแบบเรียวๆ
เซอร์ไพรส์มากครับ
อัน
เซอร์ไพรส์
อันนี้
นี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้อันนี้เพิ่งรู้เหมือนกัน
เซอร์ไพรส์สองคน เซอร์ไพรส์สองคนว่าอ่าลองลองทายดูซิคือคือปากเนี้ยคุณหมอเลือกมาอยู่ห้าแบบ
ก็เดี๋ยว
ครับ
อ่าห้าแบบห้าคนที่เป็นเป็นรูปแบบที่คนไข้ชอบนิยมนะ
อืม
อ่านิยมเอามาให้คุณหมอเป็นแบบ
อืม
อ่าเป็นแบบก่อนที่จะทำศัลยกรรมปาก
อ๋อ
มีห้ามีห้าคนที่แบบนิยมเลยติด top ตลอด
ที่ลูกค้าเอามาให้คุณหมอดูใช่ไหมครับ
นะทำมาสิบสองปีใช่ใช่ใช่ทำมาสิบสองปีติด top ตลอดนะ
แปลว่าเราก็เริ่มเล่นไปกับท่านผู้ชมไปเลยนะ
อ่า
เออไป
พี่นัท
เอออ่าเล่นพร้อม
พร้อมๆกันแล้วก็ช่วยด้วยนะ
ใช่ครับ
กัน
ใครดูไลฟ์อยู่ช่วยเราสองคนด้วยนะครับ
ใช่พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมไหม
พร้อมไหม
ครับพร้อมมากพร้อมมาก
ไปพร้อมครับ
พร้อมไหมอ้าวอ้าวอ้าวลองเอาคนแรกก่อนอ่า
เริ่มเลยดีกว่า
มา
คนแรก
กี้กับพี่ต้องแข่ง
ต้อง
ลองเดาปาก
กันเลย
ช่วยกันนะพี่นะ
ใคร
เราไม่เราไม่ช่วย
เอา
อุ้ย
อ้าว
ของใครของมันเลย
มีเวลาสามสิบวิ
คนนี้เหรอทรงปากเขา
ตอบ ตอบถูกเดี๋ยวให้รางวัล
ใบใบได้ไหมคุณหมอเป็นคนไทยป่ะฮะ
<laughs> โอ้ โอ้ยง่ายมาก
คนนี้คนนี้ผมคุ้นมากพระเอกช่องสามพี่นัท
<laughs> วันนี้ เอก
ช่องสามเหรอช่องสามเหรอแต่ผมเขาลากไซนะผมเขาลากไซนิดๆนะ
อื
<laughs>
ม
เอ้ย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 ไม่แน่เพราะเขาเขาเขาเคยมีเขาเคยมีทรงผมนี้
ใครใคร อ้าวใคร
ผมได้ละผมได้ละ
อ่ะพี่นัทตอบเลยพี่
ใครใคร
ณเดชน์ป่ะครับ
ณเดชน์ใช่ไหม
ถูกไหมครับ
ณเดชน์กี้ไหมจ๊ะ
เอ้ย <laughs> ตอบ
<laughs> ใช่ไหม
อ้าวใช่
โอ้โ
อ้าวถูกเอ้
ด้วย
ห
ไม่ธรรมด
ยตบมือ
เก่งมากเลยครับ
า
เก่งมากเก่งมาก
ผม
เพราะว่ามุม
อ้าว
เป็นทรงที่
ปาก
ใช่
มุม
เป็น
เป็นทรง
ปาก
เอกลักษณ์นะครับ
เป็นทรงฮิต
ใช่
ทรง
อ่า
ใช่
นี้
ทรงฮิตก็คือหนึ่งไม่บางมาก
ครับ
นะกระจับคือแบบแมนแมน
อืม
นะแมนผู้ชายเลย
อ
อ่ากระจับคือตรงกลางอ่ะนะจะดูแมนมาก
ืม
ครับ
นะแล้วก็มุมปากนิดหน่อยไม่ได้เยอะมากดังนั้นน่าจะไม่หวาน
ครับ อืม
ถ้าทรงนี้ก็คือจะหน้าแบบออกเท่ๆอ่าอันนี้คือ
เท่
เข้มเข้ม
อันดับหนึ่งหน้าเข้มๆยืนหนึ่งเลย
อันนี้คือมายืนหนึ่งเลยสำหรับผู้ชายทรงปากผู้ชายที่ฮิตกันแบบนี้อาจำไว้นะครับเผื่อใครแบบ
ใช่ ใช่แบบนี้ อ่
ๆอยากได้ทรง
หารูปปากให้
า
ปาก
กับแฟนของ
ใช่ครับ
ใช่
ตัวเองด้วยหรืออยากจะทำเองด้วย
ใช่นะ
ต่อไปครับหมอกำลังสนุกเลยมาละมาละ
อ้าวตอบตอบถูกตอบถูกอ่าโอเค
ตอบถูกนะครับผม
เออมาละ
อ้าวเดี๋ยวทีมงานเชิญคนที่สอง
ไหนลองดู
กี้รู้ยังถ้าตอบไม่ถูกหมอไม่ให้ค่าตัวนะวันเนี้ย
ครับ อ่า
โอ้โห
อ้าว
<laughs> งั้นเดี๋ยวต้องเอาจริงแล้วครับ
อ้าวอันนี้
เฮ้ยคนนี้
อันนี้
คนนี้ดูโคเรียเนาะ
อันนี้ไม่รู้แน่นอนอันนี้ไม่รู้แน่นอน
อันนี้ดูโคเรียแบบปากเหมือนเหมือนเออ
อุ้ยปากเขาแบบสีชมพ
อ่า
ชมพูเหมือน
ูสวย
อันนี้จะออก
คนเกาหลี
มากเลย
แนวเหมือนผู้หญิงนะ
อ่ะ ใช่ครับ
เหมือนผู้หญิงเพราะว่าคือด้านข้างคือเรียวเล็กเรียว
อืม
อุ้ยอันนี้ยากอันนี้ยาก
เล็กแบบบางเฉียบตรงกลางก็กระจับน่ารักอ่าคนนี้
เอ
กระจับนิดๆใช่ไหมครับแบบนี้
อันนี้คืออันดับสองเลยที่แบบมาเนี่ยโอ้ยคุณหมอทำให้ผมหน่อยทรงเนี้ยรูปอ่า
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
เฮ้ยผม
ได้ไหมเอาใกล้หมดเวลา
ขอ
เฮ้ย
ขอขอตอบ
ต้อง
เอาเอามา
ขอตอบแบบมั่วๆไปก่อนขอมั่วๆไปก่อนขอมั่วๆไปก่อน
ผมไม่ได้อะพี่ ไหนลองดูท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้าง
ผมขอมั่วๆนะ
<laughs> ยอมแล้วเอาเฉลยเอามั่วมั่วเอาด้วย
ผมขอมั่วๆผมขอมั่วเป็นเอ่อ
แต่หน้าเขาหวานมากเลยนะครับ
ไบรท์
ฮะใครนะ
ไบรท์วชิรวิทย์
อ่า
ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
พระเอกที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยนะครับผม
ใช่ใช่
อ้าวใช่ไหม
อันนี้มั่วอันนี้มั่ว
ถูกไหมครับ
เฉลยครับโอ้โ
เฮ้ย
เฮ้ยใช่เหรอเฮ้ย
ห อ้าวทำไมถึงคิดว่าเป็นไบร์ท
เพราะว่า ไบรท์เขาเขาเป็นสายสายหวาน
อ๋
หน้าเขาจะหวานๆแล้วก็จะ
อืม
อ
ออกแบบ
ใช่
ไอดอลเกาหลีหน่อยฉ
เออ
ครับ
่ำๆนิดนึงอะไร
แต่ปลาเขาสวยมากนะ
ใช่
เป็นโอ้โหเป็นไอเดียลเลยนะเออแบบหวาน
เฮ้ยไม่โดนตัดค่าตัวแล้วว่ะ
ได้คูณสองเลยนะพี่นะสองคนแล้ว
รอดแล้วว่ะ รอดแล้วว่ะเออ
เออสวยมากออกแนวผู้หญิงเนาะอ่าหวาน
อ่า ฮะใช่ครับเหมือนผู้หญิงมาก
อันนี้อันนี้อันดับสองเลยที่ที่นิยมเอามาเป็นแบบให้คุณหมอทำ
อืม นะคนต่อไปเลยนะสนุกเลยกำลังมาเลยเนี่ย
อ่าอ่าคนต่อไปครับ อ่าคนคนต่อไป
เฮ้ยคนนี้ผมรู้เลย
อ้าว
คนนี้แมนแมนหน่อย
โอ้รีบตอบเลย
ที่หนึ่งในดวงใจของผมคนนี้ครับปาก
<laughs> รีบตอบเลย
ชัดเจนและสวยมาก
คุณว่ามาสิ
พี่มาริโอเมาเลอร์ครับ
โอ้โหยังไม่ถึงหนึ่งหนึ่งนาทีเลย
เห็นต่างผมขอเห็น
ใช่
<laughs> สิบวิ
ต่าง
คือ
ผมขอ
โอ้โ
ปากเขาจะ
เห็นต่าง
ห
กระจับชัดเจนครับคนนี้
ผมขอตอบได้ไหม
ได้ได้พี่นัท
มีความคล้ายพี่เวีย
เฮ้ยเฮ้ยหรือผมมองพลาด
นิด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 
หวานไปไหมพี่
เออแต่ไม่ได้อุ้ม
แต่พี่เวียเขาเป็นแมนนะ
อ่ะผมตอบเวียแล้วกันฉีกไปฉีกไปคนละทางไป
ไปฉีกไปผมตอบ
<laughs> อ้าวเฉลย
เดี๋ยวจะได้ไม่ซ้ำกัน
มาริโอครับ
เฉลย
เออ
เอ
เอ
เออจริงเก่ง
้
ามาริ
มากพี่
ย
โอมาเลอร์เก่งมากเก่งมาก
ใช่ครับเพราะว่า ปากเขาค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์ครับพี่กระจับจะชัดเจน
อืมครับ
อ๋
ครับ
จากที่ผมเห็น
คุณคุณผู้ชมทายกันได้นะใช่ไหมใช่ไหม
อใช่ ครับ เออใช่ใช่ฮะ
ร่วมสนุกทายกันได้นะครับเพื่อแบบ
เออใครเนี่ย นะสวัสดีแฟนเพจที่เข้ามาที่เข้ามาชมหลายท่านเลย
รับของรางวัลได้เลยครับ
ใช
อ่ามี่ใครบ้างมี
อืม
ตอนนี้สวัสดีคุณสกลนาถนะคร
ใครบ้าง ครับ คัรับ
บแล้วก็คุณกิ๊กกี้ด้วย
ผม
อ่
กิกกี
ชื่อน่ารักจังมาริ
า
ปิ
โอนี่กิ๊ก
กี่
ยะวราพร
กี้ตอบได้ด้วย
อ้าวมาริโอเก่ง
นะครับ
เออเก่งมากทุกคน
มาก
โอ้โห
เก่งมากเลยตอบได้นะครับทุกคนช่วยกันได้นะฮะบางครั้งเราสองคนอาจจะดูโง่มาก
ใช่ครับ
ต้องช่วยกันหน่อยนะเพราะว่าคุณหมอแบบไม่ไม่ให้เตรียมตัวเลย
อ่า
ใช่ครับนี่เซอร์ไพรส์มากเลย
เออ
เซอร์ไพรส์มาก
นะครับว่ามีเกมเล่นวันนี้ใช่
ให้เราผ่านพ้นวันนี้ไปให้ได้นะฮะทุกคนอ่ะตอบไปเลยครับ
อ้าวคนที่สี่คนที่สี่
ครับผม
เรามีห้ารูปใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ห้ารูปห้ารูปอันนี้คือแบบเอา
โอเค
the best มาให้ดูเลยทรงปาก
เออ
ร่วมสนุกทายกันมาได้นะครับ
ในในอุดมคติ
คนนี้ปากเขาดูอิ่มมากเลยอ่ะ
อ้าว อันนี้
คุณ
อันนี้ไม่น่ารู้
อันนี้ยากนะ
โอ้
อ้าวเป็นไงดูสิเป็นไงใคร
เออ
หน้าเรียวมาก
อ่าหน้าเรียว
หน้าเรียวมาก
ปากแบบ
มากปากแบบ
คางสวยเลยอ่ะ
ปากแบบ
ปากเขามีมุมปากที่
มุมแบบงอนเลยนะ
ใช่ครับ
งอนนิดนึง
งอน
เหมือนแบบ
แล้วปาก
ยิ้ม
ยิ้มมีความสุข
อิ่มฉ่ำ
อ่ายิ้มมีความสุขตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงก็ยิ้มอย่างเงี้ย
ใช่ ยิ้ม
ผมขอมั่วแล้วกันผมขอมั่ว
นะ
นะ
อ่ามั่ว
น่าจะบี เค พี เอ็น
แต่ผม
บี เค พีเอ็น อ่าอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ผมฉีกออกมานะพี่นัทนะ
อะไร
ผมขอเปลี่ยนขอเปลี่ยน
อะไร
ใครพี่
ผมขอตอบก่อน
ได้ได้ได้
คุณไม้
เฮ้ยคิดเหมือนผมเลย
คุณไม้หรือเปล่าเพราะผมพอคิดภาพภาพมันแล่นเข้ามาน่าจะของของคุณ
ใช่พี่
ไม้อะไร
ไม้ป่ะ
อืม
ไม้พี่ลมพรครับหมอ
ไม่ใช่
ผ่าผ้าไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหมพี่โรฮอนอ้าว
ก๊อปไม้ก๊อป
กอม
อ่าก็
ไม้
ไหมโ
ไม้อ้า
ใช่ไหมโอ้
ห
วใช่นะ
จำได้จำจำรอยยิ้มเขาจะแบบเจ้า
สุดยอดมากเพราะรอยยิ้มแล้วโครง
ใช่
เล่ห์แบบดูแบบเจ้า
หน้านะครับ
อ่าอันนี้อันนี้จะทรงปากจะคล้ายๆน้องอ่าอะไรนะน้อง
เล่ห์นิดๆมีเสน่ห์ คนที่สองนะ
ที่คนเออคนที่สอง
น้องไบร์ท
คุณน้อง
น้องไบร์ทน้อง
ใช่ครับ
ไบรท์
ไบร์ทอ่าออกแนวหวานผู้หญิงนิดนึง
อ่าใช่ใช่ใช่
นะอันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่หน้าเรียวเล็กแหลมนะอ่าตาโตจมูกโตเนี่ยทำอย่างเงี้ยหวาน
โอ
เนี่ยคล้า
มีปาก
้
ยๆคล้ายๆเราอย่างเงี้ยหน้าทำเป็นหน้าหวานเงี้ย
เออน่าสนใจน่าสนใจ
ได้
นะทำก็โอเค
อี พี ต่อไปอาจจะเห็นพวกผมสองคน
อ่าโอเค
หน้าเปลี่ยนไปนะครับ
อ่
ตกลง
ไม่ต้องตกใจ
า
ตกลงทีมงานตอบถูกกี่คน
ตอนนี้
ตอบถูกกี่คน
ตอนนี้ผมสามนะ
เมื่อกี้
ตอน
ผม
สี่
นี้
สาม
สี่ต้องแจกสี่ชุดแล้วเอาไปแจก
สี่ชุดเลยเหรอ
ไมค์พิช
แฟนเอาไปแจกแฟน
อ๋อ
รัตน์
ที่บ้านเอา
ขอบคุณมาก
ครับ
คุณหมอใจปั้มไปแจกแฟนที่
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้
บ้านนะ <laughs> ครับ
ผม ยังไม่ครบครับเผื่อได้อีกชุดหนึ่งครับหมอเรามีห้าลูกใช่ไหม
ได้ชุดหนึ่ง
อ่า
วันนี้ปอกปอกลอกหมอให้เต็มที่ไหนๆ
อ้าว อ้าวเหลือลูก
เรา
มาละ
ลูกลูกสุดท้ายอ้าวอันนี้ให้สองชุดเลยตอบถูก
ยังมีอีกหนึ่งคนครับ เฮ้ยผมเคย
ผม
อันนี้เป็นไม่ใช่คนไทยอ้าวไม่ใช่คนไทย
ผมเคยเห็น ผมเคยเห็น
ดาราเกาหลีพี่
เขาเล่นซีรีส์ใน Netflix ผมเพิ่งดู
เรื่อง
เอ่อเรื่องที่เขาแสดงโกมุนยองอ่ะที่นางเอกชื่อในเรื่องชื่อโกมุนยองแต่
อ่า ที่หุ่นดีๆใช่ไหมพี่
ใครเนี่ย
ใช่ใช่แต่ผมจำชื่อผมจำชื่อเขาไม่ได้แต่นางเอกในเรื่องชื่อโกมุนยองใคร
ไม่รู้จัก
คิมคิมคิมซู
ใครดูในไลฟ์ ช่วยผมหน่อย
คิมอะไร
คิมซูคิมซู
คิม
คิมซูอะไรพี่
คิมซูซูไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่คิมซูซูแน่
เฮ้ยผมจำได้ว่าเขาชื่อคิมซูแต่ผม
ๆเฮ้ยเฮ้ยคุณกิ๊กกี้บอกว่าแบมแบมไหมคะ
เออ
แบมแบม
แบมแบม
แบมแบมก็อตเซเว่น
แบมแบ
ไม่ใช่
เหรอ
มไม่ไม่ใช่ครับกิ๊กกี
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณหมอบอกไม่ใช่คนไทยคนที่เล่นกับโกมุนยองอ่ะผมจำชื่อไม่
เออไม่ใช่
เป็นยังไงกัน
อ่
ได้อ่ะ
บ้างครับผม
ผม
า
ตอบกันมาได้เลยนะครับ
ผมยอมแล้วกันผมยอมผมผม
ยอมอ้าว
เฮ้ยคนนี้ไม่ไม่
อ่าคนนี้ยาก
ผมจำชื่อเขาไม่ได้ผมจำชื่อเขาไม่ได้
นะ อ่าคนนี้ก็เป็นแบบปากหนุ่มเกาหลี
ครับ
อ่าที่ไม่ใช่คนไทยที่คนนิยมเอามาเป็นแบบ
อ๋อต่อให้เป็นแบบปากเกาหลีคุณหมอก็ทำได้
มากที่สุดนะเอาเฉลย ทำได้ทำได้เอาใกล้เคียงใกล้เคียง
อ่ะใช่คน
โอ้
อ่า
นี้
โห
อ่า
คนนี้เลยแต่ผมจำชื่อไม่
หล่อตลอด
อ่
ได้ผม
กาล
าเป็นเป็นพรีเซนเตอร์ไอ้คามูล่าสุด
จำชื่อไม่ได้
อ่า
ค่าตัวแพงสุดแล้วตอนเนี้ย
อ่าใช่
นะ
ใช่ครับคนนี้
ใช่ใช่
อ่าคิมซูยอนคิมซู
ค่อนข้างที่จะดัง อ่า
อ่ะคิมซูยอนใช่
ยอน
เห็นไหม
คิมซูยอน
เออไม่ใช่คิม
คิมซู
อ่า
ซูซูเหรอ
คิมไม่ใช่คิมซูซูพี่
เออ เห็นไหมอันนี้ปากจะแบบออกน่ารักนะ
อ๋อจำจำผิด ใช่ครับ
ไม่บางมากอ่าไม่บางมากเข้ากับรูปหน้า
ไม่บางมาก อวบอิ่มเข้ากับรูปหน้าเลยเออ
ใช่ ใครสไตล์แบบออกเกาหลีอย่างเงี้ยทำทรงเนี้ยหล่อทำทรงเนี้ยหืล่อ
อ ม
เนี่ยก็ก็อันนี้ก็จะเป็นทรงปากที่ห้าห้าคน
อืม
ห้าคนที่
นะอ่าที่ list มานะที่เป็น
ครับ
the best รูปปากที่
ที่เอามาให้คุณหมอดูใช่ไหมครับ
อ่าหล่อที่สุดสวยที่สุดนะแต่ว่าถ้าในมุมมองตัวคุณหมอเองนะเออถ้าแบบเอ้ยอยากคนไหนเนี่ยหล่อสุดอะไรเงี้ยคนไหนสวยสุดในในอุดมคติเลยนะเลือกหนึ่งคนเลยนะอ่า
ครับ
จากในห้าคนนี้ใช่ไหม
อยากรู้ไหมใช่อยากให้เอาถ่ายถ่ายลองถ่ายดู
อยากรู้ครับ ผมว่า
อ่ะกี้ก่อน
อ่าคือใจคุณหมอนะทำมาสิบปีเนี่ยชอบใครมากที่สุด
อื
อ่า
ม
ลองทายดูสิ
คนแรกใครนะพี่
ณเดชน์
ใช่ผมผมว่าคุณหมอน่าจะชอบณเดชน์เพราะว่ามีความ
ณเดชน์ ณเดชน์อ่าโอเค
อืม
ยิ้มแมนหน่อยสำหรับผู้ชายแล้วก็มีกระจับที่ค่อนข้างโอเคมาก
อื ม โอเคมากอ่า
สำหรับ ผมนัดนะผมว่าคุณหมอน่าจะมาริโอ
อ่า มาริโอ
อ่
อืมที่กระ
ใช่ไหมอ่
า
จับชัดๆนิด
า
ใช่ชัดๆนิด
นึงมีความ
อ่า
นึงอืมอืม
น่ารักน่ารัก
อ้าว
อืม
ผิดทั้งคู่
อ้าว
อ้าวขอซาวหน่อยผิด
อ้าววันนี้ลากันไปก่อนเลยแล้วกันนะ
ลา
ค่าตัวไม่ได้แล้วฮะ
ผิดทั้งคู่งั้นเอาไอ้ที่แจกเอาคืนนะไม่ไม่แจกนะ
ไม่ เดี๋ยวแจกท่านผู้ชมเดี๋ยว
ไม่ได้สิหมอ
อ่าเอา
แจกท่านผู้ชม
พูดเรา
นะ
ครับ
ไม่คืนคำ
อ่าก็คือ the best ในในความรู้สึกของคุณหมอเลยเนี่ยนะก็คือที่ชอบเลยนะ
อืม ที่ชอบ
อืม
ก็คืออ่าโชว์นะ เดี๋ยวโชว์รูปให้ดูหน่อยนะอ่า
คุณหมอเขาเตรียมไว้เขามีเซอร์ไพรส์ตลอดเวลา
อ่าน้อง น้องอะไรลืมชื่ออีกแล้ว
น้องไบร์ทเหรอครับ
น้องไบรท์ป่ะฮะ
น้องไบรท์น้อง
โอ
น้องไบรท์คนที่สองใช่ไหม
ไบร้ท์ นะใช่โชว์รูปให้หน่อยน้องไบรท์
ที่จะมีความผู้หญิงผู้หญิงใ
มีความ
ใช่
ปาก
สๆ
ครับ
เขาจะค่อนข้างที่จะเป็นเป็น
โคเรียโคเรีย
ใช่นะ
รูปทรงที่ชัดใช่ไหมครับ
เพราะว่าชัดมากเป็นทรงที่ชัดคมนะมีความโค้งความ
อืม นี่
curve นะความโค้งความ curve
โอ้ เดี๋ยวผมต้องหลบ
ป๊าบ
อ่ะต้องหลบนิดนึงไม่เป็นไร
เฮ้ยน้องไบรท์นี่ก็เหมือนกี้เหมือนกันนะ
อ่า
ใช่พี่
หน้าตาเหมือนกี้เลย
อ่าก็คือ
อ่ะ
ก็คือ
เออสูสีอยู่
ไอเดียเลยแหละคนนี้คือ
ครับ
โอ
เอา
้
ถึงไม่ไม่บอกให้คุณหมอทำหมอก็อยากทำทรงนี้ให้นะ
อ๋อใน
ทรงนี้สวย
เออ
ส่วนตัวของคุณ
นะ
ใช่ใช่ใช่โดยส่วนตัวว่าเป็นทรงที่สวยมาก
หมอเอง อืม
อ่าครับรับกับหน้า
ทรงทรงแบบนี้ เราเราได้กับทุกรูปหน้าเลยไหมครับหรือว่า
เออก็แนะนำเป็นคนที่หน้ารูปไข่รูปยาว
อืม
นะแล้วก็แบบออกสไตล์แบบวัยรุ่นอย่างเงี้ยอ่าวัยรุ่นนิยมใช่ทำทรงนี้หน้าหวานใช่
วัยรุ่นหน่อยจะทำทรงนี้แล้วจะเด่นชัดที่แบบ หวานชัดเจน
นะลดอายุลงลงได้นะ
ครับ
ผมมีคำถามมากครับคุณหมอแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าสมมติว่าเป็นเป็นผู้ชายไทยเป็นคนไทย
ประมาณนั้น อ่าอ่า ครับ อ่าฮะ
อืม
แบบอาจจะผิวเข้มนิด
คนไทย อื
แบบพี่เวียอย่างนี้นะ
นึงอะไรเงี้ยเออ
มครับครับแบบ
พี่นะ
เขาสามารถทำเป็นทรงไหนจะเหมาะ
คือ แบบเอาแบบแมนแมนใช่ไหมแมนแมนคือเอาอย่างนี้ได้ตามตามหลักเลยนะก็
แมนแมนเลยฮะ อืม
เอ่อคุณหมอขอแยกเป็นสองสองสองอย่างเลยแล้วกันอ่านะเดี๋ยวทีมงานขอโชว์
ครับ
หน้าฝรั่งให้นิดนึง
อ๋อมีหน้าฝรั่งด้วยเหรอ
อ่าหน้าฝรั่ง
อ๋อเผื่อแบบอยากทำแบบฝรั่งก็ทำได้
นะครับ ใช่ใส่ใส่ฝอนิดนึงอ่าเนี่ย
อืม
อ่านี่
ก็คือเห็นไหมฝรั่งออกแนวหน้าสี่เหลี่ยมนะออก
ครับ
อ่าเขาจะมีกรามที่ชัดเจนใช่ไหม
แนวเข้มเข้ม อ่ามีความชัดเจนเข้มเข้มอย่างเงี้ยนะส่วนใหญ่ก็คือทรงปากที่เหมาะกับเหมือนเมื่อกี้ที่บอกก็คือคนที่ไม่หวานมากใช่ไหมออกแมนๆเนี่ยก็จะสไตล์นี้ก็คืออย่าไปโค้งมาก
ครับ ครับ อืมใช่ครับ อืม
อ่าเห็นไหม
ค่อนข้างตรง
อ่าค่อนข้างตรงก็คือบางบางเฉยๆแต่ว่าอาจจะมีมุมยิ้มนิดหน่อยกระจับก็อาจจะมีนิดหน่อย
และจะไม่หนา
มีนิดหน่อย
แต่ว่าเราอย่าไปให้มัน
ไป
curve มากโค้งมากเหมือนไบรท์อย่างเงี้ยอย่างนั้นก็
อ๋อเข้าใจละ
ใช่ไหมจากหน้าแบบโอ้ยอยากหน้าแบบเหี้ยมๆแต่ว่าปาก
เยี่ยมๆแต่ปาก
แต่ปาก
ปาก
จุบุ
ปากยุบุไม่ไหว
เออจูบุมันก็มันก็ไม่เข้ากัน
ปากตัดตัดมากตัดจัด
มันก็จะอาจจะไม่เข้ากันครับ
ใช่
จัด
ผม
เออมันก็อาจจะไม่เข้ากันใช่ไหมแต่ว่าถ้าทรงน้องไบร์ทเลยหรืออะไรแบบเนี้ยอ่าก็ขอให้เป็นหน้าโทนนี้แล้วกันหน้าสไตล์
เออ
อืมหน้าสไตล์เกาหลี
เกาหลีเอเชีย
ในคอมเมนต์บอกว่าแบบ
อ่า
เป็นไงบ้างครับ
นิดนึง
คุณปาธิดาบอกว่าน่าสนน่าสน
อ่า
ถ้าอยากทำเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีคำถามอะไรถามมาได้ในไลฟ์
ถามมาได้
ใช
เลยนะครับถามมาได้เลยนะฮะคุณ
นะครั่บ
อ่า
เดี๋ยวถามคุณหมอให้เลยครับ
สรัญญาส่งสติ๊กเกอร์มาขอบคุณมากนะครับอันนี้ผมก็มีคำถามอีกครับ
ใช่ โอ้วันนี้คนชมเยอะเลยอ่า
ผมก็มีคำถามผมเป็นคนเป็นเจ้าหนูจำไมเพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยทำ
ครับผม อ่า
ครับ
แต่จริงๆในใจลึกๆผมก็อยาก
ครับ อือหือ
แอบมีสนใจ
อยากจะมีอยากอยากอยากจะลองทำดูว่าอย่างเช่นสมมติรูปหน้าแบบผมครับคุณหมออย่างแบบตีตี
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่าเตตี
ตีตีแบบเนี้ยเราควรจะทำแบบน้องไบรท์ไหม
ครับ แบบไหน
หรือว่า อันนี้หรือว่าแล้วแต่อย่างอื่นด้วยเบ้าหน้าของผมด้วยหรือเปล่า
ใช่ คือเนี่ยถ้าตีซ้ายนะหรือหรือออกออกไทย
อืม
อ๋อไทย
แต่ว่าคมคมเข้ม
คม
ครับ
อย่างเงี้ยอ่านะไม่ไม่หนวดมากไม่เหลี่ยมมากอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าก็แนะนำเป็นแบบเอเชีย
คมอืม อื
อ่าแต่ขึ้นขึ้นอ่าอย่างเงี้ย
ม อ่ะแบบนี้
ได้นี่ได้หมดเลยทรงอ่าทุกรูป
อ๋อ
ทำมาหน้า
คือ หน้ามันจะดูเขาเรียกดูสว่างขึ้นอ่าหน้าจะดูแบบดูมีความสุขยิ้มอะไรเงี้ยนะเสริมโงเ่เฮงอย่างเงี้ย
อื ม อ๋อเสริมโงเ่เฮงได้ด้วย
ใช่ใช่อันนี้ของตัวตัวเราก็น่าจะสักเอ่อคนขวาสุดนะ
คนขวาสุดครับผมอ่าใช่ครับ
ใช่ไหม ชื่ออะไร
หน้าแอบคล้ายนะครับพี่นัท
ชื่ออะไรเออแอบคล้าย
เฮ้ยธรรมดา
เอ้ย
นะแอบคล้ายนิดนึง
ธรรมดาธรรมดา
หน้าแอบคล้ายนะครับผม
อย่าอวยสิครับผม
ทรง
<laughs> นะ
อย่าโกหกผม
จุงกิ อ่า
อ่าทรงจุนกีใช่คนขวาสุดอ่ะอ่าก็จะเป็น
จุนกีอืม
ออกแนวเกาหลีเกาหลีน่ารัก
นะ หน้าน้องนัด ใช่หน้าน้อง
ตี
น่ารัก
ใช่
หน่อยใช่ไหม
ใช่ไหม
ตีนะ
ฮะเออน่าสนใจน่าสนใจ
เนี่ยก็คือถ้าเป็นสไตล์เอเชียเนี่ยก็ทำทรงประเภทนี้ได้ทรงชัดนิดนึงได้
แล้วเขาต้อง เขาต้องเตรียมตัวไงครับสมมติเขาไม่เคยทำอะไรมาเลยเขาจะเตรียมตัวยังไงก่อนมาทำหรือว่าเขามันเจ็บไหมหรือมันมันมันมีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับคุณหมอ
อืม อ่า ครับ ผู้ชายผู้ชายเนี้ยคือหลักๆก็ใช่ไหมบุหรี่เหล้าเนาะ
อืม
ใช่ไหมคุณหมอก็แนะนำงดแหละกันนะ
อืมต้อง
อืม
อ่าแต่ว่าไอ้พวกอาหารเสริมคงไม่ได้ทานเยอะเหมือนผู้หญิงเท่าไหร่ใช่ไหมอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็คือเน้นบุหรี่เหล้าอะไรพวกเนี้ย
ครับ
งดก่อน
นะอ่างดก่อนพักผ่อนให้เพียงพอ
งดก่อนประมาณประมาณกี่วันครับ
โดยส่วนใหญ่ประมาณสักสองอาทิตย์อ่า
อืม
อ๋อ
สอง
ก่อนเข้ารับ
ต้องล่วงหน้า
อาทิตย์ใช่ครับ
การ
สมมุติคุณมี plan คุณผู้ชายแล้วคุณมี
ใช่
plan ที่อยากจะทำเกี่ยวกับศัลยกรรมปาก
นะฮะ อ่า
ครับ
บุหรี่เหล้างดไปเลยสองอาทิตย์หรือว่าครึ่งเดือนประมาณ
เหล้างด สองสัปดาห์ อ่า อ่า
ไม่ว่าเป็นศัลยกรรมอื่นๆก็ต้อง
ครับ ใช่
งดนะครับผม
หรือไม่ก็งดไปเลยเพื่อคนที่คุณรัก
ใช่งดไปเลย
อันแน่
ก็ได้อ่ายุดยาวไปเลย
เพื่อคนที่คุณรัก
อันแน่
เดือนหนึ่งปีหนึ่งไปเลยนะ
โอ้โห
เฉียบ
มา
<laughs> ก่อน
เอ็มวีพี
เฉียบ
มาทำอ่าเพราะพวกนี้มีผลนะมีผลต่อแผลคือแผลไม่สวยหรือไม่ก็ถ้าคนสูบบุหรี่ปากจะคล้ำอย่างเงี้ยน่าทำปากไปมันก็เห็นพอมัน
ครับ อืม อืม ครับผม
เห็นรอยคล้ำที่ชัดเจน
คล้ำก็เออเห็นรอยคล้ำชัดเจนก็ไม่สวยเท่าไหร่
อืม
แต่เรามีสครับนะครับผม
นะ อ่าก็มีสครับมีผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยนะ
ช่วยได้ครับ
อันนี้เนี่ยก็คือเวลาเราทำเสร็จเรียบร้อยพวกนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการบำรุง
ใช่หนึ่งช่วย
ใช่ครับ
ผิวปากของเราให้มันดูชุ่มชื้นมา
กันบำรุงผิวปาก ใช่
โอ้ยวันนี้ผู้ชายหลายคนน่าจะได้คำตอบเยอะเลยสมมุติว่าอยากจะทำปากจริงเดี๋ยวนี้มันไม่ยากแล้วนะครับมันทำได้แล้วมันก็ง่ายมากด้วยใช่ไหมฮะ
นะ อ่าใช่แล้ว ทำได้ใช่
เพราะว่าเดี๋ยว
แฟนก็พามาได้นะแฟนเออแฟนผู้หญิงมาผู้ชายมาทำ
เออ ใช่เผื่อแฟนแฟนคุณที่เป็นผู้ชายเขาไม่กล้ามาพามาเอ้ยเขาไม่กล้ามาคุณก็พาเขามาเลย
เออ เออพาเข้ามาเลย
เลือกปากให้เขาเลยก็ได้
<laughs> ใช่
ผู้ชายออกตังค์ให้เขาเลยด้วยก็ดี
<laughs> สมัยนี้เปิด
หรือว่าถ้าใคร
เออ
เปิดแล้วผู้ชายเขาทำศัล่ยกรรมหรือ
ใช เออ
ไม่รู้ว่าได้ทรงปากแบบไหนก็มาปรึกษาคุณหมอได้
อะไรเป็นเรื่องปกติ
ถูก
ครับผม
ครับ
ต้อง
ใช่ว่าเราเฮ้ยเราอยากทำปากแต่เราไม่รู้ว่าเราทรงไหนที่เข้ากับตัวเรานะครับก็
ได้
ใช่ฮะ
มาปรึกษากับคุณหมอคุณหมอก็มีวิธีแนะนำว่าแบบนี้เข้ากับคุณผู้ชม
ครับ
ถูกต้องครับ
เนาะ
อ๋อขอบคุณสำหรับคำชมทุกท่านเลยเนาะคุณสรัญ
โอ้โห
มาก
ญาทำมาแล้วดีมากค่ะ
อีก อีกอย่างที่ผมบอกเนี่ยคือที่เนี่ย
นะครับคุณสรัญญา
ไม่ได้เก่งแต่ปากไม่ได้
ใช่ครับ
ครับ
หมายความว่าคุณหมอเนี่ยจะทำแค่ปากอย่างเดียวเท่านั้น
ใช่ครับพี่นัท
ครับ
ที่เนี่ยทำทุกทุกอย่าง
ครบเลยครับ
ครับ
เกี่ยวกับการทำศัลยกรรม
พี่ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะคุณหมอที่นี่นอกจากปากที่แบบขึ้นชื่อมากๆแล้วเปิดมาจะสิบสองปีแล้วเนี่ยคุณหมอมี
ครับ อืม ครับ
ตัวอะไรที่กล้าการันตีเลย
ตอนนี้มีแผนกมีแผนกใหม่ก็จะเป็น
ครับ
อืม
ด้านศัลยกรรมเหงือกนะตอนนี้คุณหมอก็กำลังขึ้นห้องผ่าตัดอยู่นะ
โอ้
อ๋อเหรอฮะ
อ่าใช่คุณหมอทู นะเป็นผู้หญิงอ่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเหงือก
อืม
ก็เดี๋ยวถ้ายังไงโอกาสหน้าจะมี topic เรื่องนี้มาพูดพูดคุยให้ฟัง
โอ้ยน่าสนใจน่าสนใจทำศัลยกรรม
นะ
สำหรับคนที่เขามี
เหงือก
อ่า
เหงือกที่ชัดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มีเหงือกแบบยิ้มแล้วล้นขึ้นเยอะๆอย่างเงี้ยฮะ
อืม อ๋
อ๋อ
นะพวกนี้เราก็
อ
เออผมเคย
แก้ไขให้
โอ้ผมว่า
เห็น
ให้ลงใช่
ค่อนข้างที่จะ
อันนี้น่าสนใจนะ
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่มักเป็นปัญหาที่มาคู่กัน
เป็น
อืม
อ่าก็คือทำปากแล้วเวลายิ้มก็จะล้นขึ้นไปอย่างเงี้ยก็ไม่สวยแล้วก็ต้องทำคู่กัน
อื
ครับผม
ม
นะครับก็เป็นอย่างนั้น
มีเหงือกมีปากจมูก
ปากปากสวยแล้วเหงือกก็ต้องสวยด้วย
จมูก
อ๋อ
ครับ
ใช่
จมูกมีตามี
จมูกมีตา
ครับ
อันนี้ก็ครบจริงๆครบวงจรครบวงจร
เรียกว่าครบเลยครับที่ Punisa คลินิกนะครับผม
ครับ อ่าขอบคุณมากนะครับทุก
เป็นยังไงบ้าง
นี่เราดูคอมเมนต์ดูคอม
ท่านที่คอมเมนต์
โ
เมนต์อุ้ย
เข้ามาเนาะ
ห
น่ารักมาก
พร้อมเล่นเกมกันหรือยัง พร้อมเล่นเกมกันหรือยังครับ
พร้อมเล่นเกมรับของรางวัล
เดี๋ยวอันนี้
อ่ารับของรางวัลแจกสิบรางวัลส่งฟรีถึงหน้า
หรือยังครับ
อันนี้ไม่ใช่พวกเราเล่นแล้วนะ
บ้าน
ใช่ต้องให้
อันนี้จะเป็นพวกคุณเล่นแล้วนะอันนี้เอาของรางวัลไปเลยนะครับอันนี้ให้ไปเลย
ท่านผู้ชม
อ่าพร้อมหรือยัง
ถ้าพร้อมแล้วก็
อ้าวแจ้งก
เริ่มเลย
ลุยเลยไหมพี่นัท
แจ้งแจ้งกติกาแจ้ง
ครับผม
กติกา
กติกา
กติกานะครับผมให้พิมพ์คำว่าปากสองแปดนะครับผม
พี่เชิญเลยครับ
อ้าวพิมพ์
แล้วเดี๋ยวเราทำการสุ่มแจกของรางวัลให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูไลฟ์เราจนจบนะครับ
ครับ
ง่ายแค่นี้เอง
อ้าว
ง่ายแค่นี้เองพี่นะ
ปาสองแปด
คำว่าปาก
ใช่ครับ
ปอปลาสระอากอไก่
กอไก่แล้วก็สองแล้วก็เลขแปดก็คือ
เลขสองเลขแปด
ครับ
ปากสองแปดวันที่ยี่สิบแปดวันนี้เองครับผม
อ่าใช่ยี่แปดวันนี้เนาะ
ใช่ครับไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากเลยครับผมแค่พิมพ์มาก็ได้รับของรางวัลที่อยู่ข้างหน้าแล้วครับ
อันนี้เนี่ยเราอย่างที่บอกคุณไม่ต้องเสียค่าส่งเราจะไปส่งให้ถึงบ้านเลย
ใช่ครับ
ได
แล้วก็เอาไปบำรุงปากของคุณได้นะฮะ
้ ครับ
ใช่ครับ
คุณหมอใจดีมากๆเลยเอ้ยดีดีดี
อ้าว อ้าว
ปากสองแปดมาแล้วมา
ปากสองแปดนะครับสิบรางวัลใคร
มาเลยมาเลย
แล้ว
พิมพ์ก่อนได้ก่อนนะ
คุณสรัญญาขอบคุณมากนะครับพิมพ์มาเลยครับพิมพ์มาเลย
<laughs>
ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ได้นะครับ
กดแชร์ได้นะครับ
อ่
ผม
เผื่อว่าแบบเฮ้ย
า
อยากจะให้พี่น้องเราได้
ให้น้องได้เห็นหรือว่า
อยากจะให้เพื่อนเราได้
อ่
อยากให้คนใน
แชร์บอก
า
Facebook ได้รู้ว่าเอ้ยอยากทำปากแบบไหนทรงแบบไหนช่วยแชร์กันได้นะ
ใช่
บอกเฮ้ยแกแกหมอแจกของอยู่
ครับ เอ้ย
ของฟรีต้องรีบมาอะไรอย่างเงี้ยรีบเข้ามาเลยปากสองแปด
อ่า ตอนตอน ช่วงรอคนคน
ได้ครับ
คนเล่นเกมเนาะเดี๋ยวบอกอาทิตย์หน้าก่อน
ได้เลย
ได้ครับ
อ่าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราจะมี Miss Universe
โอ
ว้าว
้
Thailand สองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบ
โห ปีปีปีเรียกว่าเป็นปี
น่า นะ
ล่าสุดเลย
ล่าสุดเลยก็ได้นะครับผม
อ่าสองพันยี่สิบ ปีที่แล้วปีที่แล้วปีที่แล้วนะซึ่งปีนี้กำลังจะ
ใช่ปีที่แล้วก็เรียกว่าอืม
กำลังจะไป
สองพันยี่สิบเอ็ดใช่ไหมอ่า
ยี่สิบเอ็ดใช่
ครับ
ก็จะมีหนึ่งในผู้เข้าประกวดนะ
ครับ
หนึ่งในผู้เข้าประกวดต้องไปลุ้นว่าจะเป็นใคร
อ่าหนึ่งในผู้ประกวดทำทำให้ตกใจตื่นเต้นเนี่ย
ต้องมาดูวันจริง
พวกผมสองคนก็ไม่รู้นะ
<laughs> เอาดูวันจริง
ใช่ไม่
ครับว่าเป็นใคร
ยังไม่รู้ว่าเป็น
spoil ไม่
ไม่มี
ใครอ่าจะ
spoil
spoil
มาเป็นการวิเคราะห์ปากอ่าวิเคราะห์
ของ
น่า
ปาก
รูปทรงผู้
สนใจ
ของรูปทรงปากของผู้เข้าประกวดทั้งหกสิบสามคน
หญิง อืม
อืม
นะว่าใครนี้โอ้คือหนึ่งในสิบหนึ่งในห้า
อืม ที่ลิปปากที่เรา
อ่าละ ถ่ายรีดปากมาที่ว่าโอไอเดียวเลยว่าคนนี้สวยละ
สวยมาก
ดีจังเลย
ได้นะ
เรื่องปากนี่ก็สำคัญนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ปาก
ปากสองแปด
ไม่ใช่
ได
จากคุณน้
ปากดี
้
อยสายสุนี
อย่างเดียวนะครับแต่คุณต้องปากสวยในรูปด้วย
อ้าว ใช
เพราะว่ามัน่เกี่ยวกับอย่างที่คุณหมอบอกว่าโหงวเฮ้งมันก็เกี่ยวใช่ไหมครับคุณหมอ
ดีเจ หล่อครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้ใครก็ให้ความสำคัญกับเรื่องโหงวเฮ้งขึ้นเยอะเลยเอ
อ้าว <laughs> โอ้มีชมดีเจดีเจหล่อค่ะ
อ โอ้ยขอบคุณมากครับคนไหนครับผม บอกสองคนสองคนเลยก็ได้นะครับ
ขอบคุณนะครับคุณ นุชธิราขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณมาก
ับ
ผม
อ้าวโอเค
คุณบุญ บุญฤทธิ
ยังพิมพ์ปากสองแปดกันมาได้นะครับผม ตอนนี้เรายังแจกกันอยู่นะครับ
เดี๋ยวจะหมดนะต้องไวนะครับปากสองแปดต้องไวนะ
ต้องไว้ตอนนี้มีคุณบุญฤทธิ์รถสวยพิมพ์มาแล้วนะครับ ปากสองแปด
คุณหมอครับผมถามหน่อยเผื่อคนที่เพิ่งเข้ามาดูไลฟ์วันนี้วันแรกเขาอยากจะมาทำปาก
ครับ ครับ อือหือ
สามารถมาหาคุณหมอได้วันไหนที่ไหนยังไง่บ้างครับ
เอ อ คุณหมอเปิดทุกวันยกเว้นพุธพฤหัส
ครับ อืม
นะครับแล้วก็แนะนำช่วงนี้โควิดเนาะก็อาจจะเป็นขออนุญาตเป็นเคสนัดอ่าโทรมาอย่างนั้นดีกว่าใช่
อืม อืม นัดไว้ก่อนดีกว่า
อืม
ครับเป็นเคสนัดดีกว่านะวันหนึ่งแล้วก็จำกัดคนมาเนาะ
เนาะ อืม
ครับ
อ่าเพื่อความปลอดภัย
กับสถานการณ์อย่างนี้ใช่ครับ
ใช่ครับอ่านะครับ
อืมโอเค
อยากมาปรึกษาอะไรก็ลองติดต่อมาได้เลยนะครับผมที่ทาง้
โอเค ได
เพจ Facebook หรือว่าลองโทรเข้ามาหาที่พี่ๆที่คลินิกได้เลยครับผม
ครับ อ้าวก็คราวนี้มาถึงสุดท้ายแล้ว
ครับ
อ้าวเอาคราวนี้เราสองคนใช่ไหมสมมุติเป็นตัวแทน
ครับ
ของผู้ชายที่จะมาทำปาก
ครับผม
อ่าโอเคในใจเราจริงๆเราอยากได้ปากแบบไหน
จ้ะ
อ่า
สำหรับผมนะครับในใจผมปากที่รู้สึกว่าถ้าเราเห็นแล้วมีความน่ารักนิดๆมีความ
อ่า อืม อ่า
ไม่หวานมาก
อืม
ผมยกให้พี่ณเดชน์ครับเพราะว่าเขา
ณเดชน์
อืม
ไม่มีความกระจับมากแล้วก็มี
อ๋อ อ๋อ
รูปทรงที่ชัดเจนของมุมปากใช่ครับ
ชัดเจนพอดีอืมชอบณเดชน์ที่สุด
ใช่ครับไม่
อ่าคือมาก็อยากได้ณเดชน์อ๋ออืมอืมครับอ่ะน้องนัท
แมนแมนด้วยน่ารักด้วยครับผม ไม่หวานเกินไป
ของผมเนี่ยผมจะชอบเป็นทรงของมาริโอ
เออ อ
อื
ื
ม
มเพราะเพราะว่า
ผมว่าเขาเขาเขาดูพอดี
อ่าอ่า
มันมันดูพอดีไม่ไม่เยอะไป
พอดี อืม
ไม่หนาไปแล้วก็มุมปากกำลังสวยอะไร
อืม
แล้วก็มีกระจับ
อย่างเงี้ย
อ่
ใช่มี
ที่
ามี
กระจับที่
ที่
กระจับ
พอดี
น่ารักนะพี่นะ
ก็พอดีอืม
อาจจะส่วนตัวอาจจะชอบอะไรที่มันดูแบบไม่ไม่ไม่
ครับ
อืม
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่
อืม
ไม่มาก
ไม่เล็กไปที่มันพอดี
อ่าครับอืม
อันนี้มันก็เป็นความชอบส่วนบุคคลด้วยใช่
ครับ
ครับ
ไหมครับหมออืม
อ่าใช่ก็ดูความเหมาะสมยังไงก็มาปรึกษาคุณหมอก็ต้องมา
อืม
ครับ
ประเมินอีกทีอยู่แล้ว
ใช่
ว่าเพราะปากแต่ละคนมีรูปทรงที่แตกต่างกันนะครับ
นะเดี๋ยวอ่าใช่ ใช่ส่วนใหญ่ก็เราก็ยึดตามโครงสร้างโครงสร้างของของแต่ละคนเนาะแล้วก็
อืม
อืม
อธิบายอะไรเงี้ยให้ฟังนะ
อื
ครับผม
มเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าการมาเนี่ยเขาจะแบบไม่ใช่ว่าคุณมีแบบปากมาแล้วเนี่ยจะทำอะไรก็ได้นะต้องมาดูก่อนว่ามันคุณหมอจะแนะนำสิ่งที่
เอาละ อืม คุณสรัญญาชอบที่นา
ชอบตินา
เหมาะกับปากคุณที่สุดเหมาะกับใบหน้าคุณที่สุดนะครับ
<laughs> โอเค
ดีเจหลอดค่ะชอบตินา
อ้าวไม่ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวถ้าเล่นเกมนะพิมพ์คำว่าปากสองแปดสิบรางวัลนะครับเดี๋ยว้เราจะส่งไปให้
ครับผม โอ พิมพ์กันมาได้เลยนะครับผมตอนนี้รางวัลเรายังเหลือครับ
อ่าโอเค อ่
ตินานี่น่าจะ
ยังพิมพ์กันมาได้
า
เป็นที่เป็นทอมปะตินาน่าจะเป็นทอม
ใช่ครับผม
คนนั้นก็ปากสวยมากครับคุณหมอใช่ครับเป็นทอมปากสวยมากน้องตินา
เหรอ อ๋อเหรอฮะอ๋อ เป็นเหมือนผู้ชายใช่
กับพี่ไบ
ใช่ครับ
ไหม
ร์ท
ใช่ครับกับพี่
โอ
อ๋อ
ไบ้ร์ท
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ท
พี่
เออ
พี่ไบร์ทปากสวยครับ
ไบร์ท อืมอืม
แต่ถ้าเป็นผมจะปากซวย
ปาก
เนี่ยไปไปไหนโดนตลอดเพราะคนพูดเขาก็หยุดพูด
<laughs>
หยุดหยุด
ไปไหนก็หยุดพูดดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะซวยปากปลาซวย
อ่า
นะครับผม
คุณหมอชอบใจคุณหมอชอบใจเลย
เห็นด้วยเห็นด้วย
เอ้าคุณหมอไม่ไม่ทับถมผมสิครับ
คุณหมอบอกเห็นด้วยเห็น
เห็นด้วย
เห็น
ด้วย
เห็นด้วย
ด้วยอืม
อืม คุณหมอครับแล้วถ้า
อ่าเชิญ
อืม
สำหรับคนที่เขามีปากที่เล็กอยู่แล้วอย่างนี้เนี่ยแล้วเขารู้สึกว่าปากเขาไม่ได้รูปทรงเขาสามารถมาปรึกษาคุณหมอให้คำปรึกษายังไงได้บ้างครับ
อืม อืมอืม ครับ ได้ ครับก็ถ้าเล็กนะเราก็ฉีดได้พวกนี้ฟิลเลอร์นะ
อืม เราสามารถฉีดเพื่อทำให้ปากเรามีรูปทรงที่สวยได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับผมอ่า
ก็คือไม่ต้องลงมีด
ไม่ต้องลงมีดเราก็เป็นการฉีดเอานะก็เป็นนวัตกรรมฉีดพวกฟิลเลอร์เอา
ไม่ต้องลงมีดใช่ครับ อืม ฟิลเลอร์
ใช่แต่ว่าจริงๆมีนวัตกรรมมากกว่านี้แหละแต่ว่า
ครับ
มันโควิดเนาะก็เลยอ่ายัง
เออ
ใช่
เอา
ไม่ได้
ครับ
เท่าที่ได้ก่อนเท่าที่ได้ก่อน
มากเอาเท่าที่ได้ก่อนอะไรเงี้ยอ่าเดี๋ยวไม่เป็นไรแล้วก็ secret มาเรื่อยๆแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวยังได้อีกเยอะ
นะนะได้เยอะเดี๋ยวคุณหมอจัดให้เรื่องปากเนี่ยนะ
อืม จัดให้ครับผม
คุณหมอคุณหมอเขาจัดให้
ใช่
<laughs> ได้เออ
แบบเต็มๆอยู่แล้วไม่งั้นคลินิกนี้เนี่ยกับเดอะภูนิสาไม่
<laughs>
ใช่ครับ
อยู่มาจะสิบสองปีนะ
ใช่ครับพี่
เมื่อก่อนเนี่ยเอาจริงแฟนผมเนี่ยเป็นเป็นลูกค้าคุณหมอ
<laughs>
เหรอ
ตั้งแต่สมัยอยู่ตรงพาต้า
นี่เพิ่งรู้เพิ่งรู้นะเนี่ยอ่า
เออสมัยสมัยดูคิงคองเสร็จหาคุณหมอ จนตอนนี้คิงคองหายไปแล้วคุณหมอยังอยู่เลยคิดดูว่าอยู่มานานแค่ไหนเออของไม่ดีจริงไม่อยู่นานขนาด
<laughs> หายไปแล้ว อยู่นานแค่ไหนเออ
ใช่ครับ
ใช่
นี้
สิบสองปีแล้ว
อายุอายุยืนกว่าคิงคอง
<laughs>
คิงคองไปแล้วคุณหมอยังอยู่เลย
คุณหมอก็ยังอยู่นะครับแต่เราย้ายคลินิกแล้วครับผมที่นี่ใหญ่
ครับผม
<laughs> น่า
สะอาดด้วยนะครับผมมีพื้นที่รองรับคนที่เขาจะมาทำศัลยกรรมค่อนข้างที่จะเยอะครับผม
อ่าใช่
คร
ครัั
บ
บอ่าโอเค
ผมว่าตอนนี้เริ่มเยอะแล้วนะ
ได้
เริ่มเยอะเริ่มเยอะ
เริ่มเยอะเริ่มเยอะยัง
นะ
แล้ว
ไงก็เข้ามากันเยอะแล้วก็อย่าลืม อาทิตย์หน้าคุณหมอจะมาทุกอาทิตย์เลยนะฮะ
ครับมีทุกวันอังคาร
ทุกวันอังคาร
มีทุกวันอังคารนะครับ
อ่าทุกวัน
เวลาประมาณ
ผม
อังคารก็จะมีคอนเทนต์สลับสับเปลี่ยนไปนะเวลาประมาณนี้แล้วก็พิธีกรก็เปลี่ยนหน้าตามรูปแบบอ่าตามรูปแบบให้เหมาะกับ
นี้ ใช่ตามรูปแบบให้มันเหมาะกับให้เหมาะกับ
อ่าแต่ละคอนเทนต์นั้น
topic ใช่
ใช่
อ่า
อย่าง
ครับ
แต่ละคอนเทนต์นั้น
วันนี้ที่เป็นผมสองคนว่าต้องเลือกทรงปากผู้ชาย
ใช่
หน้าของกับผู้ชาย
ให้มันดูต๊าซ
ตาสตาส
อ่าตาแบบสบายๆเห็นไหมดู
ใช่
วัยรุ่นวัยรุ่น
feel เราข้างหลังเป็น
เป็นทะเล
ไปทะเล
ทะเลแบบ
พูดถึงไปทะเลคุณหมอได้
ครับ
เออใช่ไหม
แอบแวะไปบ้างไหมฮะช่วงนี้
ช่วงนี้ไม่เลยมีแต่ทะเลทิพย์อย่างเดียว
มีแต่ทะเลทิพย์ครับผม
เที่ยวทิปไปก่อนอัพรูปเที่ยวทิปไปก่อนกี้
<laughs> เที่ยวทิพย์อย่างเดียว ทะเล
อัพรูป
ล่ะ
ทิพย์อย่างเดียว
ทิปไม่ได้ไปเลยครับพี่กับสถานการณ์อย่างนี้ก็คงต้องทิปตามคุณหมอแล้วครับ
อ่าทิพย์ทิพย์อย่างเดียว
เออเที่ยวทิปกันไปก่อน
ใช่ครับผม
เที่ยวทิพย์
แต่เห็นบอกว่าอาทิตย์เอ่อเดือนหน้า
นะ อืม
ใช่ครับ
จะเริ่มมีการแบบผ่อนปลนอะไรมากขึ้น
ใช่
ใช่ครับ
นะ
นะก็ให้แฟนเพจ
อาจจะได้เที่ยวกันมากขึ้น
เศรษฐกิจก็จะเริ่มดีขึ้น
ให้แฟนเพจรักษาสุขภาพนะครับ
ใช่อันนี้สำคัญมากๆนะครับเรื่องของสุขภาพ
อ่าแล้วก็ยังไงฝากติดตามเนาะ
ได้เลยครับ
อ่าฝากติดตามข้างหน้านะครับ
ครับ ฝากติดตาม
อืม
อ่าเผื่อน้องกี้น้องนัทจะได้มาร่วมจอ
มาร่วมจอ
ได้ครับ
ยอ่
ยกัน
ยินดีครับ
าสนุกสนานอีก
ทุกวันอังคารครับที่ The Punisa เนี่ยจะมีการไลฟ์สดนะครับแล้วแต่ว่าอังคารไหนจะมีหัวข้อหรือ topic อะไรติดตามกันได้เลย
นะครับ นะ อืม แบบไหน
ใช่ฮะ
นะครับ
ครับ
อันนี้ก็มีช่องทางต่างๆขึ้นมาละเนี่ยจะ
อ่า
ใช่
มี
อ่า
ครับ
Facebook ปากกระจับหมอภูเดอะภูนิสา
ปากกระจับหมอภู
ครับ
คลินิกแล้วก็ Instagram เหมือนกันแล้วก็
มีทุกช่องทาง
YouTube นี่มี Channel ด้วย
ครับอ่า
นะครับผมปากกระจับหมอภูเดอะภูนิสา
หมอภู
ใช่ครับ
คลินิก
ได้
ก็เผื่อใครวันนี้อาจจะแบบดูไม่ทันไปดูย้อนหลังได้ใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ดูย้อนหลังได้
ใช่ครับ
เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย
ใช่ครับผม อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ได้เลยครับ
ฝากด้วยนะ
ใครชอบ
ผม
ครับ
เนาะอ่าโอเค
วันนี้หมดเวลาแล้วครับหมอ
หมดเวลาแล้วนะสามสิบนาที
โอ้ รวดเร็วมากเลย
อยากอยู่
ใช่
นะครับ
อีกสักสองวัน
เดี๋ยวเรามาดูปากสองแปดว่ามี
<laughs>
ใครพิมพ์มาบ้างแจกอะไรคะจากคุณนุช
แจกอะไรคะ
อุ้ยทันไหมอ่ะ
แจกลิฟต์
ดีเจกี้โอ้โหหล่อมากๆบุญฤทธิ์ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณนะฮะเอ๊ะนี่หน้าม้าคุณป่ะฮะ
ไม่
หน้าม้าคุณไหมฮะเนี่ยเอ๊ะชมดีเจนัทบ้างสิฮะ อ่าคุณ
แจกอะไรแจก
แจกของรางวัลแจกลิฟต์ครับผม
แจกลิฟต์แจกลิฟต์
พิมพ์ปากสองแปดมานะครับปากสองแปดพิมพ์มา
ส่งฟรีถึงบ้านนะครับ
อ่า
ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะรีบแจกให้นะครับ
หัวใจมารัวมากเลย
มีสครับปากมีลิปมันนะครับผมแล้วก็มีอ่าลิปตัวนี้ที่ช่วยสครับปากให้ปากดูชุ่มฉ่ำ
ใช
ชุ่ม
น่า
่
ฉ่ำ
จุ๊บขึ้นครับ
ใช่
งามโอเ
ผม
ซึ่งเป็นของผลิตภัณฑ์ที่ได้คุณภาพแน่นอน
ค
ใช่ครับ
เพราะคุณหมอนี่เรียกว่ากวนเองกับ
คัดสรรเองนะครับ
กวนเองกวน
มือ
ล้าง
เอง
ใช่ทุกอย่างผลิตมาเรียบร้อยอย่างดีปลอดภัยแน่นอน
กวนเอง ลองเองลองเองอ่า
หมดเวลาแล้วครับวันนี้ต้องไป
<laughs> โอเคหมดเวลาทีมงาน
เอฟซีดีเจ
ก่อนแล้ว
ส่งซิกทีมงานส่งซิกหมดเวลาแล้ว
กี้ขอบคุณมาก
ควรจะไปได้แล้วไอ้สองคนนี้
อ่า <laughs> ส่งซิกหมดเวลา
คุณหมอต้องรีบไปกวนยาด้านหลังครับ
ยังไงก็ขอบคุณแฟนเพจที่เข้ามาชมวันนี้มากนะ
ครับผม
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณหมอภูด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณน้องกี้ด้วยนะฮะ
ครับอ่านะ เช่นกันนะครับขอบคุณน้องๆมากครับ
ครับขอบคุณพี่นัทครับผม
ขอบคุณผู้รับชมทุกคนเลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมติดตามเราในอาทิตย์หน้า
สวัสดีครับ ครับ ครับ
ที่
มาประมาณบ่ายสามโมงใช่ไหมครับคุณหมอ
บ่ายสามโมงเหมือนกันนะมี
นี่
ที่ The Punisa Clinic
Miss Universe อ่าวิเคราะห์ปาก
อันนี้ต้องดู
Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด
สัปดาห์หน้าก็เป็น
อันนี้ต้องดู
นะต้องดูต้องดูสาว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 
สาวๆที่เข้ามาดูได้นะครับว่า
ครับ
ทรงปากแบบไหนที่เรารู้สึกว่าเราชอบและอยากทำนะครับเราสามารถมาดูได้อาทิตย์หน้าวันอังคารนะครับผมเวลาบ่าย
อืม ครับ
สาม
สาม
บ่าย
โมง
โมงใช่
สาม
โอเค
โอ
ครับพี่นัท
วันนี้
เค
พวกเราสามคน
ต้องลา
บ๊ายบ
ลาไป
ก่อ
าย
ก่อนครับ
นกันแล้วนะครับ
ขอไป
สวัสดี
ผม
ชิลริม
ครับ
ชิลริมทะเลก่อนสวัสดีคร
บ๊ายบายครับเดี๋ยวไปชิวก่อนนะฮะไป
ับ
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม
ชิวทริปก่อน อย่ากาตกนะครับ
บ๊ายบายครับ
จบปิดแล้ว